ต้องมีอีกสักกี่ขาคะรัฐบาลเนี่ยถึงจะออกมาตอบโต้แบบจริงจัง คือเมื่อวันที่ 10 พฤศจิกายน 2568 ที่ผ่านมานะคะ เราก็เกิดเหตุสะเทือนใจอีกแล้ว
อืม
คือพี่น้องทหารไทยของเรานะคะ ก็ไปเหยียบทุ่นระเบิดนะคะ ระหว่างปฏิบัติหน้าที่ที่ชายแดนเนี่ย จนทำให้ได้รับบาดเจ็บ จนต้องสูญเสียขาเป็นรายที่ 7 อีกแล้วนะคะ
ที่เจ็ด อืม
นี่ก็ คือพื้นที่นี้เป็นพื้นที่ที่ทางกองทัพเองเนี่ยก็ไปตรวจสอบแล้วเป็นพื้นที่ของไทย
เออ ใช่ค่ะ
นะคะ แล้วก็ทุ่นระเบิดที่เกิดขึ้นเนี่ยก็เป็นเอามาวางใหม่นะแล้วก็พบร่องรอยนะคะของการ
ทุนใหม่เออ ลือรู้
รื้อ รั้วลวดหนามที่พี่ๆทหารเนี่ยได้เอาไปกั้นไว้ตามเขตชายแดนนะคะก็
อืม
นี่แหละนะคะ มันแสดงถึงความไม่จริงใจแล้วนะคะ เขาปรากฏอย่างชัดเจนเลยนะคะว่าเนี่ยเป็นท่าทีแห่งความปฏิปักษ์นะคะ กองทัพเองเนี่ยก็ต้องออกมายุติทุกข้อตกลงเลยนะคะ เพื่อที่จะรักษาสิทธิ์ในการ ปกป้องตัวเองนะคะ จากการกระทำอย่างไม่เป็นธรรม
ต้องบอกว่ารับไม่ได้จริงๆกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะเพราะว่าที่ผ่านมากองทัพเองก็ออกมามีบทบาทต่างๆนะไม่ว่าจะเป็นการเตรียมพร้อมรับมือโดยการเอาแผนจักรพงศ์ภูวนาถกลับมาหรือแม้แต่การ ออกปฏิบัติการตอบโต้อื่นๆอย่างเสนัทเองพลเอกมนัสจันดีอดีตเสนาธิการทหารปัจจุบันก็เกษียณอายุราชการไว้แล้วแต่ก่อนหน้านี้ท่านเคยพูดว่าตั้งแต่เกิดเหตุการณ์ปะทะจนถึงปัจจุบันมีทหารเสียขาไปแล้ว6นายจะต้องไม่มีขาที่7อีกแต่วันนี้ก็มีขาที่7จนได้ล่าสุดก็ออกมาโพสต์อีกครั้งว่าหากยังมีขาที่7เกิดขึ้นถือเป็นความชอบธรรมที่เราจะยิงปืนใหญ่ตอบโต้ไปยังพิกัดหน่วยงานของคุณ
ถึงเวลาแล้วหรือยังคะที่รัฐบาลเองเนี่ยจะต้องออกมาใช้มาตรการแบบเด็ดขาดในการตอบโต้กับทางกัมพูชานะคะ ซึ่งทางทหารเองเนี่ยก็รับไม่ได้นะคะกับการที่จะต้องมาสูญเสียขาที่ 7 ไปนะคะ ถ้ารัฐบาลยังอ่อนแอนะคะ อาจจะทำให้เขมรเนี่ยได้ใจทหารแนวหน้าเองเนี่ยก็อาจจะเกิดความไม่ปลอดภัยขึ้นอีกนะคะ แล้วก็สุ่มเสี่ยงที่จะเสียดินแดนอีกครั้ง
ขอเรียกร้องรัฐบาลนะคะแล้วก็นายกรัฐมนตรีเองก็ตามเอาจริงกับเรื่องนี้สักทีด้วยการสั่งมาตรการที่เด็ดขาดในการตอบโต้กัมพูชาอย่าปล่อยให้พี่น้องทหารไทยของเราจะต้องเสียอวัยวะหรือชีวิตกันอีกเลย